รู้ไหม ภายในร่างกายมีการทำงานของเซลล์ที่ประกอบด้วยอะตอม จะเห็นแค่เพียงความว่าง เพราะนั่นคือจิตวิญญาณที่ขับเคลื่อนการดำเนินชีวิตของเราเลยค่ะ มันจะเป็นสนามพลังงานที่มองไม่เห็นแต่ทรงพลัง เหมือนพายุหมุนทอร์นาโด ที่ปล่อยคลื่นพลังงานสั่นสะเทือน เป็นสนามแม่เหล็กกระจายออกไปดึงดูดตามความรู้สึกของเราเลย ภายในคลื่นความถี่สูงจะพาไปสู่สวรรค์ เกิดจากความรู้สึกดีๆที่เข้ามาขับเคลื่อนการกระทำของเรา ส่วนการทำชั่วที่มาจากความรู้สึกแย่ๆ จะส่งผลต่อชีวิตเหมือนตกนรกทั้งเป็นเลยค่ะ เมื่อกายหยาบได้ดับสลายไป มวลพลังงานแห่งจิตวิญญาณจะเคลื่อนไปตามกระแสคลื่นความถี่ที่เราสร้างสมไว้ ไม่สำคัญว่าเราเกิดมาจากที่ไหน กำลังสติจะเป็นตัวกำหนด การตัดสินชีวิตหลังความตาย จะพาจิตวิญญาณสู่นรกหรือสวรรค์กันแน่ค่ะ